ใน
น้ำ
น้ำ
ใส
ใส มี ใบ บัว
เก่งมากค่ะ ต่อไปค่ะ ไป
ไป
นอไอ
ใน ครัว
ครัว ดังๆหน่อย ครัว
ไปใน
ครัว ระวัง
ระวัง
ฟอไอ
ไฟ
อีกรอบหนึ่งไปในครัวระวังไฟ ชี้ด้วย
ไป ในครัวระวังไฟ
ชี้ให้ตรงคำด้วยค่ะ ตั้งแต่ไปค่ะ
ไปในครัว
ไป
ไป
ใน
ในครัว ระ
ระวัง
ระวังไฟใน
นออำนำไม่โท
น้ำ
สอไอ
ใส
สระอีค่ะ มอ
มออีมี
อืม บอไอ
ใบ
สระอัวค่ะ
บอ
บอ
อัวบัว
ในน้ำใสมีใบบัวอีกรอบหนึ่งค่ะ
ในน้ำใสมีใบบัว
อีกรอบหนึ่งชี้ด้วยคำไหนเป็นคำไหน ใน
ใน น้ำ
ใส
ใส มี ใบบัว
เก่งมาก ต่อไปค่ะ ปอไอ
ไป ใบ
นอไอ
ใน
คอรออัว
ทัว
ระวัง
ระวังไฟ
อีกรอบหนึ่งค่ะ ชี้ทีละคำ ไป
ไป ใน
สระอัวค่ะ คอรออัว
ทอรออัวทัว
ครัว คอรออัวครัว
ทอรออัวครัว
ระ
ระวังไฟ ใน น้ำใส มีใบบัว ใน
ปอไอ
ปอไปไป ใน ครัวระวังไฟ ใน น้ำใส มีใบบัว ไป ในครัว ระวังไฟ